แล้วก็ไปหาพี่ณเดชน์กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าหลังจากที่ณเดชน์เขาผ่านมรสุมเรื่องราวแบบกับกับยูนิลิเวอร์เราให้กำลังจงกำลังใจอะไรบ้าง
อ๋อหนูว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะ น่าจะเป็นแบบความเข้าใจผิดกันมากกว่า อืม
ได้คุยกับพี่เขาไหม
หนูหนูไม่ได้เจอนานพอสมควรเลยค่ะ ก็หนูก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ลึกลึกอะไรอะไรยังไง แต่ก็มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว คือ
แต่ตอนที่เห็นข่าวมีตกใจแทนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอิ่มหนูคือหนูก็คิดว่ามันมันน่าจะเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรมากอืมแล้วหนูก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เหมือนกัน
เป็นห่วงพี่เขาไหม
เป็นห่วง ก็ในในหนูว่าเขาก็คงเครียดแหละค่ะ แต่แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้
หลังจากที่มีข่าวได้มีโทรให้กำลังใจพี่เขาบ้างไหมคะ
ไม่มีหนูอยู่หนูอยู่ต่างจังหวัดแบบนานมากเลยค่ะ ใช่เพิ่งได้กลับมาในกรุงเทพเมื่อวานเนี้ย
อ่าวันนั้นที่เจอกัน
ใช่ค่ะก็อืมไป Happy Birthday Surprise พี่ใหญ่ เป็นธีมเป็นธีม ซึ่งหนูหาไม่เจอก็เลยฝากพี่ซื้อเออพี่ที่เขาเป็นช่างผมซื้อให้
คนก็มองว่าเอ๊ะเป็นเสื้อคู่หรือเปล่าอะไร
ไม่ใช่อุ้ยใส่กันเหมือนใส่เหมือนกันเกือบทั้งงานเลยค่ะ
แต่มันมีรูปเราคู่ออกมาแค่สองคนไง
อืมอันนั้นหนูขอเคลียร์นะคะ คือมันเป็นรูปตัดต่อค่ะ
แต่แต่คือไปไปไปด้วยกันจริงใช่ไหมคะไปด้วยกันไปเจอกันที่
ไปเจอกันที่นู่นค่ะ ไม่ได้ไปด้วยกัน
อืมอ่าล่าสุดก็เห็นเหมือนแบบว่าเปิดบัญชีคู่กัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเอิ่มการทำบุญ
เออ
ที่ที่เอิ่มคุณแม่กับแม่แก้วได้
อ่า
ได้ได้ได้ plan ไว้นานพอสมควรค่ะ ก็หนูก็ได้อัปโหลดในอินสตาแกรมแล้วว่าโอ้ยคือมันแบบไม่มันตึงตะลึงมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบได้ได้เงินเข้ามาเยอะมากในแบบแค่อาทิตย์เดียวอะค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเยอะมากก็ต้องขอบคุณมากๆอนุโมทนาสาธุค่ะ
แต่เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแค่ชื่อเราสองคนอะไรเงี้ยเหมือนเป็น
คนจะได้เข้ามาบริจาคเยอะๆไงคะ
เรื่องทำบุญ
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันหรือเปล่าชาติหน้าได้เจอกันอีกอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ก็แค่แบบแค่อยากทำบุญคือเอ่อสร้างที่พักแล้วก็ที่ปฏิบัติธรรมอะค่ะคือมันเป็นวัดที่เอ่อเป็นวัดป่าที่ที่แบบอยู่อุดรนะคะ แล้วมันเป็นวัดที่พระท่านปฏิบัติจริง ๆ ก็เลยอยากมีส่วนหนึ่งในการทำบุญค่ะ
จะได้เอ่อรวบรวมไปเมื่อไหร่คะ
แม่แก้จัดการเลย
คุณแม่กับแม่แก้วจัดการค่ะหนูมีหน้าที่โพสต์ในอินสตาแกรมแล้วก็แบบเอิ่มยังไงอะคะแบบขอให้ทุกคนมาช่วยกันบริจาคด้วยกันมาทำบุญด้วยกัน
เราจะได้ไปกับพี่ณเดชน์ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย น่าจะต้องไปค่ะ อืม
แต่คนบอกว่าเหมือนการทำด้วยกันเหมือนจะหนุนนำให้การเป็นคู่ขวัญอะไรอย่างนี้แบบ
อ๋อ
ดัง ๆ เหมือนกันไปเรื่อยๆ
ไม่คิดไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็ ก็แม่หนูกับแม่แก้วได้ได้ plan กันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ คือตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายละครด้วยกัน แล้วเหมือนแบบไม่รู้สิคะมันก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ อย่าไปคิดเลยค่ะว่าจะแบบไปทำให้แบบเป็นคู่ขวัญอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อะแต่ล่าสุดก็มีคนออกมา confirm ฟันธงแล้วว่าเออเราคบกันเป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่ ก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็เป็นแบบเป็นคนหนึ่งที่สนิทแล้วกันค่ะ เพราะว่าในในวงการนี้แบบเวลาว่างหนูก็ไม่ค่อยมีสังคมเพื่อนน้อยมากเลยค่ะพูดตรงๆหนูเป็นคนที่ไร้เพื่อนมาก ก็จะมีเพื่อนในวงการนี่แหละค่ะแล้วโดยการที่เจอพี่เขาเยอะ น่าจะเยอะที่สุดในบรรดาแบบเพื่อนๆก็เลยสนิท
อืม
อนาคตนี้มีลุ้นขึ้นไหมคะ
หนูว่าไปลุ้นในละครดีกว่า เพราะว่านี่เรากำลังจะถ่ายละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดแล้วบทน่ารักมาก ไปถ่ายถึงญี่ปุ่นเลย ก็ลุ้นลุ้นในกันในละครนะคะ
จะเปิดกล้องประมาณเมื่อไหร่คะน้องญาญ่า
เดือนนี้ค่ะ ปลายเดือนนี้ก็จะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นกันแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นซีรีส์
ใกล้จะถึงวันเกิดเราแล้ววันที่สิบแปดมีนานี้เนาะมี plan จะทำอะไรยังไงคะน้องญาญ่าปีนี้วันเอ่อวันเกิดปีนี้อายุเท่าไหร่นะลูก
อ๋อ หนูยี่สิบแล้วค่ะ
อืมอืม
ยี่สิบเองเหรอ
มี plan
หนูว่าเวลามันผ่านไปแล้วมากเลยค่ะเอม
ทำอะไรบ้างคะ
หนูถ่ายละครค่ะ ถ่ายละครที่สุพรรณ แต่ก็น่าจะมีมีเอิ่มแฟนคลับมามา Happy Birthday ถึงที่สุพรรณเลยค่ะ ก็เกรงใจเล็กน้อยแต่ก็ขอบคุณมากค่ะที่ไป
อะอยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่หนูไม่
จากพี่ชายพี่นะ
โอ๊ยหนูไม่รู้อืม
แต่หนูยังอยู่ที่กรุงเทพเนาะวันที่สิบแปด
ไม่ค่ะไม่ค่ะอยู่สุพรรณค่ะ
อ๋อถ่ายแต่ว่าแล้วกับพี่ณเดชน์จะมี
อืม
plan ไปกินข้องกินข้าวหรืออะไรอย่างงี้กันบ้างไหม
อ๋อ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ แต่เดี๋ยวหนูจะทวงทวงของขวัญค่ะ
เออ อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
เซอร์ไพรส์ล่ะเผื่อเขามีเซอร์ไพรส์ให้เรา
ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
หรืออาจจะสองครอบครัวไปไหนด้วยกันไป
โอ้ยไม่
ทำบุญ
ไม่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 เลยค่ะ
อืม โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อ่ะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้หลังจากอ่า
วันนี้นะก็มาร่วมกิจกรรมกับทางแสนสิริครับผมก็มาแบบว่าเปิดตัวนะคลับเฮาส์ใหม่นะครับผมจากเศรษฐศิริก็สนุกดีครับวันนี้มาแบบว่าชิวๆอูคูเลเล่เป็นคาวบอยครับสนุกมาก
มาโชว์เสียง
มาโชว์เสียงครับมาโชว์แบบว่าเป็นดนตรีเบาๆสบายๆครับผม
ครับ เดี๋ยวเราถามณเดชน์นิดนึง
ครับผม
เรื่องที่เกิดขึ้นณเดชน์ยังไม่เคยพูดถึงเลยเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ครับก็ไม่รู้จะพูดไงดีก็ผู้ใหญ่ก็พูดหมดแล้วครับนะ
เออส่วนตัวเราเป็นยังไงครับ
อยากให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามีปัญหากัน
เอ่อก็ให้ผู้ใหญ่ยืนยันไปทางทางทางผู้ใหญ่ดีกว่า ผมก็เป็นแค่เด็กครับ ผมก็ทำงานอย่างเดียวครับผม
มันมีผลกระทบอะไรมาถึงตัวเราบ้างไหมคะณเดชน์
ไม่มีเลยฮะ
เครียดไหมคะ เครียดไหมคะกับกระแสข่าวที่ผ่าน
ไม่เครียดครับ
เขวไหมครับ
ไม่เขวครับไม่อะไรเลย
เหมือนคนจะพุ่งประเด็นไปที่แม่แก้วตลอดเลย อย่างนี้เราให้ความกำลังใจแม่ไงบ้างคะ
อืม จริง ๆ แล้วผมกับแม่ก็รู้กันนะฮะว่าอะไรคืออะไร แต่ก็ไม่ไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับผม
ณเดชน์คิดว่าข่าวนี้ส่งผลกระทบกับชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับผม อืม ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ได้สนใจกับข่าวเรื่องนี้เท่าไหร่ ครับผม
เรื่องจริงๆมันเป็นไปตาม
เอ่อก็ก็คุยกันนะฮะแต่ว่าเราเออเราผมผมเป็นเด็กแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอจัดการแม่ก็แบบแม่ไม่ยุ่งอยู่แล้วก็ขอให้พี่เอจัดการแล้วกันอะไรเงี้ยครับผมก็
ตอนแรกที่เห็นข่าวออกมาเราตกใจรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงนะรู้สึกรู้สึกเฉยๆเลยครับ
ตอนนี้ถือยูนิเลเวอร์ได้ปกติไหมคะ
ปกติครับ
เร็วๆนี้จะมีการต่อสัญญาไหมคะเดือนมิถุ
อันนี้ไม่ทราบต้องให้ผู้ใหญ่คุยกันนะผมก็ผมไม่ได้คุยเรื่องสัญญาอยู่แล้ว ก็เป็นพี่เอคุยทางเรื่องสัญญาไปครับผม
ตอนที่ได้ยินข่าวว่าจะต้องถูกท้อนถูกแบนอะไรเงี้ยตัวเราเองอืมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเฉยๆเลยครับ <laughs> พี่ ไม่รู้สึกอะไรเลย
รายละเอียดสัญญาเขาบอกว่าจะหมดประมาณเดือนมิถุนา
เอ่ออันนี้ไม่ทราบเรื่องสัญญาเหมือนกันครับ ว่าจะเอ่อล่าสุดมีสัญญาตัวที่ที่มีก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องสัญญากันอีกทีเนี่ย ตัวต่อไปก็เร็วๆนี้ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวมีงานแถลงข่าวตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ณเดชน์มีพรีเซนเตอร์ของทางยูนิเลเวอร์นี่กี่ตัวอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวของของผลิตภัณฑ์ของ Unilever อีกอีกอีกทีหนึ่งครับเร็วๆเนี่ยครับผมใช่ครับ
คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางยูนีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แปลว่าจะมีการต่อสัญญาต่อไปอีก
เอ่อต่อสัญญาอีกไหมเนี่ยต้องเป็นทางผู้ใหญ่ที่คุยกันนะอย่างที่เรียนไว้ครับผม
แต่ถ้าเกิดมีการต่อขึ้นก็โอเคทำงานได้อย่างปกติใช่ไหมคะ
โอเคครับ ยินดีครับเป็นเกียรติครับ
ครับแต่ข่าวที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนเป็นห่วงเดี๋ยวมันดูเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ
อืมนั่นน่ะสิฮะ
อยากจะพูดอะไรบ้างครับณเดชน์
อ่าอยากจะ ใครที่แบบว่าเป็นห่วงเราเป็นกำลังใจให้เราเลย
ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าเออเป็นเป็นให้กำลังใจแล้วก็คอยเข้าใจเรานะ ก็ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณพี่เอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับผมนะฮะที่แบบว่าเออเข้าใจแล้วก็แล้วก็แล้วก็คอยให้กำลังใจโดยตลอดครับผม
ตามข่าวมันมีเหมือนแบบว่าเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้เราซีเรียสหรือว่าเครียดมากน้อยแค่ไหน
อืม ไม่ไม่ผมผมบอกตรงผมไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องพวกนี้เลยฮะครับผม
ณวันนี้ต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นไหมคะ
อืมก็ก็มีบ้างครับมีบ้างก็ต้องต้องระวังนะครับเพราะว่าเราเจอบทเรียนมาแล้วก็เอามามาใช้ปรับปรับใช้กับชีวิตนะในวงการบันเทิงอะไรฮะครับผม
ณเดชน์คะตอนที่ไปถ่ายแฟชั่นที่ญี่ปุ่นมีอะไรที่ทำให้เราอึดอัดหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ ไม่มีครับ ทุกอย่างที่นู่นดีหมดครับ
มันไม่ได้เป็นไปตามข่าวใช่ไหม
เอ่อไม่ไม่ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ที่บอกว่า
อ่ะส่วนส่วนตัวเอ็ณเดชน์ได้อ่านข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือยังหรือว่าได้
ได้ได้ได้ยินแต่ไม่ได้อ่านครับ
ก็คือมีคนเล่าให้ฟังอีกทีนึง
ใช่ครับใช่ครับ
ได้มีการเรียกเงินอะไรตามที่เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่แม่แม่ผมเหรอ ไม่เรียกครับไม่ได้เรียกครับ
แต่คุณแม่หลังจากคุณแม่ออกมาพูดแล้วก็ลงอินสตาแกรมอะไรไปเนี่ยหลายคนจะแบบมองหรืออาจจะแบบไปเขาเรียกว่าวิจารณ์คุณแม่อย่างเงี้ย
อืม อืม
เราถามเราอยากจะปกป้องยังไงบ้างคุณแม่ก็ปกป้องเราเนอะ
เอ่อผมว่าแม่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ผมก็ลงอินสตาแกรมตามปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมใช่ แล้วแต่คนไหนจะคิดไปเองผมว่านั้นเป็นเรื่องนั้นมากกว่า คุณแม่เหมือนเดิมฮะเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมครับ
อ่าอาถามหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะน้องช่วงนั้นน้องญาญ่าได้โทรมาให้กำลังใจไหมหรือ
ไม่ได้โทรไม่ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
ไม่มีคือแล้วเขาได้คุยกับเรื่องนี้ไหมหรือว่าเราได้เจอกันหรือยังหลังจากเหตุการณ์
ครับ เอ่อยังไม่ได้เจอเลยฮะไม่ได้เจอครับ
แต่ก็มีเปิดบัญชีร่วมกัน
อ๋อใช่นั้นเป็นทำบุญนะฮะพอดีว่าแม่แก้วแม่ปลาจะทำเอ่อทำเขาเรียกว่าเป็นเป็นเรือนเรือนเรือนพักใช่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยเวลาแบบเอ่อมีคนชราไปคนแก่ไปก็จะได้แบบว่าไม่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำไกลๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะทำที่เอ่อวัดวัดป่าที่อุดรครับผมวัดป่านาหลวงครับผม
มันเป็นการตักบาตรร่วมขันหรือเปล่าคะ
ตักบาตรร่วมขันนะฮะอ๋อทำบุญร่วมชาติเอ่ออันนี้ไม่ก็ทำกับหลายๆคนเลยครับผมใช่
กันเราให้เป็นคู่ขวัญตลอดไปอะไรอย่างนี้
อื มก็ก็ถ้าถ้ามันถ้ามันส่งตรงนั้นก็ดีครับผมครับผม
ณเดชน์คะใกล้จะถึงวันเกิดญา
วันเกิดญาญ่าแล้ว
เตรียมของขวัญอะไรไว้ให้น้องบ้างไหมคะ
ยังไม่รู้เลยก็รอรอรอพี่ๆในกลุ่มนะฮะ
เขาจะทวงนะ
ก็รอเพื่อนๆด้วยกันเนี่ยครับในกลุ่มในกลุ่มสิวใจคุณเขาว่าจะจะยังไงกันดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไร
พิเศษของเราให้หรอ
เอ่อยังไม่รู้เลยครับ ดูก่อนพี่
ว่าญาญ่าจะซื้อบ้านใกล้ๆเราด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่น่าจะมั้งครับอืม
น้องได้มีมาพูด
มาอยู่ใกล้ผมก็เป็นข่าวเลยครับ
เออน้องน้องได้มีมาพูดถึงไหมคะหรือมาปรึกษาเรื่องจะซื้อบ้านใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่ได้คุย
หรือว่าอยากจะหยุดเป็นข่าวเรื่องนี้โดยกันแบบคบกันไปเลยจริงจัง
เออน่าไม่ฮะ
อันนี้คือโอเคใช่ไหมคะ
ไม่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 
ไม่มีอะไร
ครับผม
ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
ครับผมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม
รอถ่ายรูปนะ
พี่เดชน์ครับขอกล้องนี้นะครับ
จริงเหรอคะร้อง.